ไหม
ก็ยังหิวอยู่นะ
หิวเหรอ
อืม
เออ อีหิวเป็นสี
เดี๋ยวกู มึงไม่ต้องอะเดี๋ยวกูใช้สมูทอีแต้มเอา แต้มให้หน้ามันเนียน
หันหน้ามาคุยกันเถอะครับคุณผู้หญิง
รู้แล้วค่ะ นี่ไง สาม
เฮ้ย ช่วยด้วย
อ้าวเฮ้ มาแต่พระเอกศรรามยังหนี
โอ้ยเขาหนีกันมึงยืนแดก
แล้วคืนนี้เขาจะเจอเนื้อคู่เขาหรือไม่
โอ้โห
ติดตามรับชมกันต่อครับพี่น้อง อ้าวเ
ไอ้เปียก มานี่เร็ว ช่วยหน่อย
เฮ้ย
มากินอะไรตรงนี้เนี่ย
อ้าวเฮ้ย
หมาแล้ว ตัวอะไรเนี่ย
เอาแล้ว
ตัวคน
คนอะไรรูปร่างแบบนี้
คนไม่ทั่ว
อย่าเข้ามา
จะเข้า
ดำดงพยายามตามติด
ไปไม่รู้จักกัน ฉันจะไปหาพานทอง เข้ามา ไป
เอา เอ้
ไป
ไม่
อย่
มาดิ มาดิ
าเข้ามา ไอ้เปียก
มันไม่มีใครช่วยหรอกจะมาเรียกคนอื่นเขา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโดนอะไรไปแล้วนะเฮ้ย เอ
อีด้งเป็นไรอะมึงอะ
ย
ตะปูตะปู
ตะปู
ตะปูมันต
ตะปูตำตูด
ำน้องทองม้วน ตะปูไปฝังอยู่ในทองม้วนแหละ
ไม่ป่นมาแล้วไงน้องมึงอะ
กูจะจับไว้ เอ้ยถึงนี้ตะปูเยอะเหมือนกันนะ
เยอะดิ
โอ้ย
ใครอะ
คน
คนอะไรรูปร่างอย่างนี้
ไม่ทั่ว
อยู่ดีมาวิ่งไล่ฉันได้ยังไงเนี่ย
ฉันเป็นเนื้อคู่ไงฉันง่ายๆอ่ะ
เธอไม่ใช่เนื้อคู่ฉัน
ใช่
อยู่ดีๆจะมีเนื้อคู่รูปร่างอัปลักษณ์แบบนี้ได้ไงเนี่ย
เอาไปรักเรื่อง
ไปส่องกระจกไป
ไปส่องกระจกก็ส่องทุกวันน่ะ